สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ วันนี้ก็นำเสนอต้นไม้ที่ชื่อแปลกๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ชื่อต้นว่าต้นพญาปีกเหล็กนะครับพี่น้อง นี่ดูลักษณะใบนะครับ ต้นพญาปีกเหล็กนะครับพี่น้อง ใบก็ อย่างนี้เลยนะครับแข็งๆลายๆเส้นๆนะครับ ทรงตั้งนะครับ ต้นนี้มีดอกด้วยนะครับพี่น้องออกดอกเกือบทุกต้นนะครับมีทั้งหมด4ต้นนี่ฮะลักษณะดอกเขา ต้นพญาปีกเหล็กนี่ลักษณะดอกเขาจะเป็นเหมือนเส้นๆนะครับเหมือนวุ้นเส้นเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาก็เจอดอก2รอบแล้วนะครับต้นนี้ ต้นพญาปีกเหล็ก ถ้าเขาบานแล้วก็จะอยู่ไม่นานนะครับพี่น้อง อยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ เขาจะเริ่มร่วงนะฮะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่งดอกเพิ่งลาไปนะครับพี่น้องนี่ฮะ ดอกเขาเพิ่งจะลาไป นี่ฮะพอเวลาเขาจะลาไปแล้วมันจะเป็นก็เป็น น่าจะ ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยเป็นเน่าๆนะครับ หมดอายุไขของเขานะครับพี่น้อง ส่วนอีกข้างๆผมนี่ก็มีดอกแทงขึ้นมานะครับนี่ฮะ อันนี้ดอกใหม่นะครับ ดอกใหม่ นี่ฮะดอกใหม่แทง ขึ้นมาใหม่นะฮะ ต้นพญาปีกเหล็ก ตอนแรกซื้อมากระถางเดียวนะครับพี่น้อง ซื้อมากระถางเดียว เขารวมกันไว้ใน4ต้นเลยนะครับในกระถางเดียว ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันขยายพันธุ์ยังไงนะครับพี่น้อง อันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับ เขาทำการขยายพันธุ์ยังไงผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมานี้ ไม่เคยขยายพันธุ์เลย ซื้อมา ปีกว่าแล้วครับต้นนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับปีกว่า เนี่ย เส้นๆนะครับลายก้านเขา นี้มีดอกแล้วกำลังจะบานนะครับ ตอนซื้อมามันปลูกรวมกันในกระถางเดียว ก้านแข็งนะครับก้านแข็งแรงมาก ออกดอก ตรงปลายโคนนะครับ แสงอาจจะจ้านะครับพี่น้อง ต้นพญาปีกเหล็ก ต้นนี้ขอให้เขาเจอแดด รำไรรำไรเขาก็อยู่ได้นะครับพี่น้อง เข้าใจว่าถ้าอยู่แดดจัดๆในใบเขาจะไหม้นะครับขอบใบเขาจะไหม้นะครับพี่น้อง เราต้องตั้งไว้ที่พอมีแดดประมาณสัก 60% ประมาณนี้นะครับ 50% ก็ได้ นี่ตอนนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ มันมาด้วยกันนะครับ4ต้นเนี่ยปลูกในกระถางเดียวกันนะครับเจ้านายซื้อมาให้ปลูกนะครับ คือตอนแรกคิดว่ามันเป็นต้นเดียวกันนะครับพอเอาเปลี่ยนกระถางมาอ้าวมันมาคนละต้นเลยนะครับแต่เขาปลูกรวมกันนะครับ น่าจะเป็นเทคนิคการปลูก เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีดอกนะครับ ยังไม่เห็นดอกแทงมาครับ น่าจะเป็นเทคนิคของแม่ค้า ที่ปลูกแล้วทำให้ราคามันสูง แล้วปลูกเป็นกอปลูกเป็นซุ้มก็สวยนะครับพี่น้อง ใส่หลายๆต้นรวมกันนะครับ เหมือนที่แม่ค้าเขาทำมาขายนะครับ ต้นพญาปีกเหล็ก สวยดีครับพี่น้อง สามต้นนี้มีดอกนะครับสามต้นนี้ตรงกลางนั้นออกดอกสองรอบแล้ว วิธีปลูกก็ทั่วไปนะครับดินผสมกาบมะพร้าวนะครับใส่ เข้าไปแล้วก็รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยปกตินะครับพี่น้อง แต่ต้นเขาลักษณะต้นเขานี้ต้นแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ ออกดอกสองรอบแล้ว มีรากด้วยนะครับพี่น้องนี่รากแทงมาครับ นี่ เจอรากแล้ว ครับพี่น้องท่านใดสนใจ จะหาซื้อปลูกก็ตามตลาดนัดขายต้นไม้นะครับพี่น้อง ตามสถานที่ที่เขาจัดขายต้นไม้นะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ กราบลาแล้วนะครับสวัสดีครับ